ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ถึงวาระ จะขึ้นปีใหม่ ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดี มาอวยพรแก่ ท่านทุกๆคน และขอขอบใจ ท่านเป็นอย่างมาก ที่ร่วมกัน จัดงานฉลองอายุครบเจ็ดรอบ ให้อย่าง เหมาะสม งดงาม ระหว่าง ปีที่แล้ว เหตุการณ์ต่างๆในบ้านเมือง นับว่าเป็นปกติดี แต่พอเข้าปลายปี ก็เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ เป็นเหตุให้ประชาชนหลายจังหวัด ต้องประสบอันตรายและความเดือดร้อนลำบาก ความเสียหายครั้งนี้ ดูจะร้ายแรง กว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมา ข้อนี้น่าจะเป็นเครื่องเตือนใจ อย่างสำคัญ ดังที่ข้าพเจ้าได้กล่าวไว้หลายครั้งแล้วว่า วิถีชีวิตของคนเรานั้น จะต้องมี ทุกข์มีภัยมีอุปสรรค ผ่านเข้ามาเนืองๆ ไม่มีผู้ใด จะอยู่เป็นปกติสุข อย่างเดียวได้ ทุกคน จึงต้องเตรียมกายเตรียมใจ และเตรียม การไว้ ให้พร้อมเสมอ เพื่อเผชิญและป้องกัน แก้ไขความไม่ปกติเดือดร้อนต่างๆด้วยความไม่ประมาท ด้วยเหตุผล ด้วยหลักวิชาและด้วยสามัคคีธรรม ในปีใหม่นี้ จึงขอให้ ประชาชนชาวไทย ได้ตั้งอยู่ตนอยู่ ในความไม่ประมาท โดยมีสติ รู้ตัว และ ปัญญา รู้คิด กำกับอยู่ ตลอดเวลา ผู้ใดมีภาระหน้าที่อันใด ก็เร่งกระทำให้สำเร็จ ลุล่วงไป ให้ทันการทันเวลา ผลงานทั้งนั้น จะได้ส่งเสริม ให้แต่ละคน ประสบแต่ความสุขความเจริญ และทำให้ชาติบ้านเมือง ดำรงมั่นคง และก้าวหน้าต่อไป ด้วยความผาสุกสวัสดี ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองรักษาท่านทุกคน ให้มีความสุข ไม่มีทุกข์ ไม่มีภัย ตลอดศกหน้านี้ โดยทั่วกัน